สวัสดีครับทุกคน รถเราเสร็จแล้วนะครับ รถระบบไฟฟ้า ชาร์จแบตด้วยโซลาร์เซลล์ หรือว่าจะชาร์จไฟบ้านก็ได้ แค่ถอดปลั๊กมาแล้วก็เสียบ สายชาร์จ ครับ ไฟเลี้ยว ไฟหน้ามีพร้อม ไฟหลัง ใช้มอเตอร์ฮะ ใช้มอเตอร์แบบนี้เลย บน ใส่แผ่นโซลาร์เซลล์ โช้ค ใช้แค่ ฝั่งละตัว ถ้าเราใส่เยอะกว่านี้มันจะแข็ง ขับแล้วไม่มีความนิ่มมันจะแข็งเลย บรรทุกได้ประมาณสามร้อยโลได้อยู่ นี่ระบบ แบตเตอรี่โชว์ แล้วก็สวิตช์เดินหน้าถอยหลังกุญแจปิดเปิด คันเร่งไฟฟ้า เหยียบเท้า เบรก เบรกยังไม่ได้ต่อเลย จบ อันนี้คัน คันเก่า นี่คันใหม่เพิ่ง เพิ่งเสร็จ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ระบบแบตไฟอยู่ข้างใน ข้างล่าง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดู เดี๋ยวมีมือกล้อง เดินหน้าหน่อย
ถอยหลัง
แล้ว ครับ ขับได้เรียบร้อยฮะรอเจ้าของมารับ คันนี้ คันนี้ราคาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ครับ พร้อมขับ พร้อมใช้อะไรเลย วิ่งได้เลย ถ้าเราวิ่งในสวน แต่ถ้าหมู่บ้านเราไม่ต้องใช้ ไฟที่บ้านชาร์จก็ได้ เราใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ชาร์จ เพราะว่า วิ่งได้อยู่ทั้งวันไฟโซลาร์เซลล์ ถ้าเราวิ่งไกลๆจะชาร์จไฟที่บ้านก็ได้ ชาร์จให้เต็มแล้วก็กลางวันเราวิ่ง ชาร์จเสียบไฟโซลาร์เซลล์วิ่งไปชาร์จไป โอเคครับ นี่คันเก่านะครับคันเก่า เราทำ หลายหลายคันแล้วหกหกคันแล้วครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหน้าสว่างโล่เลยเหมือนไฟรถยนต์เลยครับ ส่วนรอ ปิงโชคนิ่ม ขับสบายนิ่ม โอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับ